เปิดปมเหตุลำไยไหทองคำ บอสแดนเซอร์ชาย ทำไมต้องจ่าย 2 ล้านให้แฟนแดนเซอร์ จากกรณีที่นักร้องผู้สาวขาเลาะลำไยไหทองคำได้โพสต์ชี้แจงถึงสาเหตุเลิกปุ้ยแอลกอฮอล์จบความรัก 9 ปีก่อนที่จะให้โอกาสแฟนหนุ่มอีกครั้ง หลังจากที่ปุ้ยแอลกอฮอล์ได้โทรมาขอปรับความเข้าใจ return ลองปรับตัวเข้าหากันอีกรอบ นอกจากนี้ลำไยไหทองคำได้โพสต์ถึงประเด็นบอสแดนเซอร์ชาย หลังจากที่ชาวเน็ตได้โยงว่ามีความสนิทสนมตนเองโดยเจ้าตัวยอมรับว่าเคยคุยกับแดนเซอร์ชาย ช่วงที่ตกลงจะแยกทางห่างกับปุ้ย ซึ่งทางปุ้ยบอกว่าถ้าลองคุยแล้วโอเค หรือไม่โอเคก็บอก ตอนนี้ปุ้ยไม่ได้มีใคร แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้น และไม่ได้โหยหา เพราะเข้าใจชีวิตวัยรุ่นทำให้ลำไยได้ไปลองคุยกับแดนเซอร์ชาย ซึ่งปุ้ยก็รับรู้ลำไยได้ชี้แจงประเด็นที่บอสมีแฟนอยู่แล้วทำไมถึงไปคุย โดยเล่าว่าเริ่มต้นจากที่บอสเข้ามาทำงานสักพักแล้ว เวลากินข้าว หรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในวงด้วยกัน แล้วน้องมาจะทะเลาะกับแฟนทางโทรศัพท์บ่อยๆ จนเกิดการถามกันขึ้นในวง น้องก็เล่าให้ฟังบ้าง เรื่องปัญหาที่ทะเลาะกัน และมีวันหนึ่ง น้องทักมาหาส่วนตัว จะปรึกษาเรื่องการเต้นบนเวที เพราะมีบางช่วงที่ทะเลาะกับแฟน เพราะการหึงหวงการแสดงบนเวที เราก็รับฟังและให้คำปรึกษา เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้พูดคุยกันทางแชท หลังจากนั้นเวลามีอะไรบอสก็จะมาปรึกษาเรื่อยๆ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว และจะบ่นตลอดว่าเวลาทะเลาะกันชอบโดนแฟนด่าว่าแรงๆ ไม่โอเคเลย ไม่ไหวแล้วประมาณนี้ เราก็มีปรึกษาเรื่องความรักของเราไปบ้าง หลังจากนั้นน้องก็บอกว่าตอนนี้เลิกกับแฟนแล้ว แต่ยังอยู่คอนโดเดียวกัน เพราะยังตกลงกันไม่ได้เรื่องแมว และยังไม่ได้บอกครอบครัว หลังจากนี้เราก็เลยลองคุยกันมากขึ้น แล้วเข้าใจว่าน้องเลิกกันแล้ว แต่จริงๆ ไม่ได้เลิกกัน หลังจากนั้นไม่นานแฟนบอสมาเห็นแชทที่คุยกับเราเลยเป็นปัญหา วันนั้นต้องเรียกคนมาเต้นกระทันหัน ตอนนั้นเรางงๆว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นบอสก็ได้มาบอกความจริงของเรื่องทั้งหมด หนูได้ไปปรึกษาพี่ปุ้ยและทางค่ายว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ทำยังไงดี และทางแฟนของบอสได้ติดต่อมาที่ค่ายพอดี ก็คุยกัน หาตรงกลางกันว่าจะเอายังไงดี จะให้บอสออกจากวง ให้อภัยกันแล้วคบกันต่อ หรือว่าจะเลิกกัน แล้วให้ทางเราทำยังไงได้บ้าง ให้ soft ต่อความรู้สึกของทุกฝ่าย สรุปได้ว่าแฟนบอสขอเรียกเงิน 10 ล้าน ทางค่ายคิดว่ามันเยอะเกินไปเลยเสนอใหม่ว่าสามารถจ่ายให้ได้ 2 ล้าน น้องผู้หญิงโอเคไหม น้องก็ตกลงว่ารับเงิน 2 ล้านไปแล้ว ต่างคนต่างอยู่ น้องก็จะไปเรียนต่างประเทศ ไม่ได้ติดใจอะไรกัน ก็แยกย้ายกันไป ส่วนบอสที่ต้องทำงานต่อ เพราะต้องทำงานใช้หนี้ที่ทางค่าย หลังจากนั้นหนู พี่ปุ้ย บอส ก็มาคุยกัน พี่ปุ้ยก็คุยกับบอสว่าให้ทำงานใช้หนี้ต่อได้ เป็นอันว่าจบปัญหาตรงนี้ไป